ทุกทาเอ้ยทุกทาทุกทาคิดแล้วเดินแซวดีไอ้คนมองดีคอยเตือนคอยห้ามเจ้าจันคนงามเจ้าเขียดให้ทีไอ้คิดแล้วนี้กังโกพะวอ พะวอไอ้พะวอพะวอ
ป๋าก็บอกว่าไม่เคยขึ้นเวทีร่วมกับคณะลิเกมาก่อน แต่พอให้โชว์นะคะ ก็เลยโชว์สำเนียงลูกทุ่งแบบนี้ได้ใจแม่ยกน้อยใหญ่กันไปค่ะ ก็ได้ดอกไม้ช่อเบิ่มไปเลยนะคะ นี่อาจไม่ใช่ภาพที่แฟนคลับของหนุ่มตูมตาม-ยุทธนาคุ้นเคยเท่าไหร่ค่ะ เพราะเส้นทางในวงการบันเทิงเนี่ยเริ่มประกวดร้องเพลงบนเวทีล่าฝันกันก่อนนะเนาะ แล้วก็เป็นนักแสดงค่ะ แล้วก็หันมาเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่ง จนเป็นพระเอกนะคะ ในภาพยนตร์แนวลูกทุ่งอีสานอีกด้วยก็ได้ร่วมงานกับศิลปินแขนงอื่นๆค่ะ ทั้งนีโน่สุดที่รัก พระเอกลิเกหน้าหวานนะคะ และคุณนกพงศกร หมอลำนามวิหกด้วย ซึ่งด้วยความที่ต่างจากคนอื่นนะคะ แต่ว่าก็ยังชื่นชอบศิลปะวัฒนธรรมไทยเหมือนกัน ก็เลยมีโอกาสได้มาร่วมงานไหว้ครูลิเกสองเทพบุตรสุดที่รักในปีนี้ค่ะ
โอ้ไม่ถนัดเลยครับ จริงๆลิเกเนี่ยชอบเฉยๆครับ เราชอบดูเราชอบดูอะไรที่เป็น โชว์เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมพวกเนี้ยมัน เหมือนแบบอยู่ใกล้ตัวเรามาโดยตลอดอะไรเงี้ยครับ แล้ววันนี้เราได้มาอยู่กับตัวจริงที่เขาทำงานจริง ที่เขายังอนุรักษ์ไว้แล้วยิ่งดีใจมากที่ได้รู้จัก กับนีโน่เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่เป็นเลือดใหม่ แต่เขายังเล่นลิเกอยู่เลย น้องทำอะไรเราสนับสนุน น้องแต่ละคนอย่างน้องนกเองครับหมอลำเราก็แบบชื่นชมและสนับสนุนคือเราเป็นคนรักกัน เพราะฉะนั้น แฟนๆก็สามารถมาดูผลงานผมได้ แฟนๆผมก็ไปดูผลงานน้องได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ แล้วอย่างหนึ่งเรารู้สึกดีใจอยู่แล้วที่ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนรัก แล้วก็น้องชายอย่างเงี้ยครับ มันเหมือนกับว่าเราเอาศิลปะวัฒนธรรมมาแลกเปลี่ยนกัน มาเขาเรียกว่าเอามา mix กัน มันก็เกิดเป็นงานใหม่ขึ้นมานกคิดว่ามันเป็นอะไรที่เราจะได้เสิร์ฟคนดูได้ทุกกลุ่ม
มันเป็นครั้งแรกในวงการจริงๆครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันแบบหมอลำลิเกโนราแบบ มารวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือ ผมว่าถ้าผมเป็นแฟนคลับอย่างเงี้ยก็คงประทับใจแล้วก็ดีใจมากๆครับ ขนาดแฟนคลับผมก็ยังมาแบบก็ยังแบบดีใจแบบได้ติดตามแบบทั้งลิเกแล้วก็โนราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะต้องบอกว่าจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้พ่องานไหว้ครูเขาก็ชื่นใจสุดๆนะคะ ก่อนปิดเวทีลูกทุ่งเข้าสู่ช่วงลิเกค่ะ พี่เอกชัยศรีวิชัยเลยขอร้องเพลงกับตุ้มตามนีโน่และนกพงศกรด้วยนะคะ พี่เอกบอกว่าเห็นคนดูเต็มลานแบบนี้จนต้องหาเก้าอี้มาเสริมเนี่ยโล่งใจค่ะ เพราะว่าในที่สุดศิลปะพื้นบ้านเนี่ยก็มีคนรุ่นใหม่มาช่วยทำต่อแบบนี้นะคะ
มันสามารถเติมในสิ่งที่เขาขาด อย่างพี่นกเขาก็อยู่อีสานเขาจะอาจขาดความเป็นไทยอาจจะขาด ความเป็นแมสในส่วนกลางเนี้ยก็ เอาแน็กเอาโน่ไปเติมใส่ให้เขา และในส่วนที่โน่แน็กเขาขาดพี่นกก็มาเติมให้เขาตูมตามเองก็ ความที่เป็นแมสในความเป็น เดอะสตาร์ของเขาอ่ะ ก็จะพาโน่พาแน็กไปอีกกลุ่มหนึ่งอะไรวันนี้ลิเกเดินทางมาถึง ถือว่า ในขั้นที่เราพอใจแล้วเราสบายใจแล้ว ว่าวันนี้เราพยายามผลักดันลูก ทั้งคณะออกมาเนี่ย คือมันเป็นกลายเป็น ความสมบูรณ์แบบของคณะการรวมตัวของทีมงานที่แบบมันแข็งแรงอะไรเงี้ยพร้อมทั้งเพื่อนๆเขาในวงการครับ
ในอนาคตอาจได้เห็นการแสดงรูปแบบใหม่นะคะผสมผสานหมดเลยคุณผู้ชม ทั้งลิเกโนราลูกทุ่งแล้วก็หมอลำอาจได้เห็นในโชว์เดียวกันเลยนะคะ ซึ่งหนุ่มๆเขาก็มองว่านี่เป็นโอกาสสำคัญเลยที่ไม่ใช่แค่การเพิ่มฐานแฟนคลับเท่านั้น แต่คือการทำให้ศิลปวัฒนธรรมไทยเข้าถึงกลุ่มคนฟังยุคใหม่ได้มากขึ้นแล้วก็ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
ยานเดยานว่าสังขารเราหัวใจมันเศร้าบ่มีภัยแต่อายได้มาพบเธอผู้สาวหมอลำ